สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูอีกแล้วค่ะ เลิกงานแล้วย่างกลับบ้านจ้ะพี่น้องลงรถเมล์แล้วก็ย่างกลับบ้านเนาะจ้ะเนาะนี่แหละถนนหนทางที่ย่างกลับบ้านข่อยอัปเดตมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน อันนี้คือประเทศเดนมาร์กเด้อจ้ะเด้อมีแบบนี้คือกันจ้ะพี่น้องบ่แม่นมีแต่ประเทศไทยเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่งไปจ้ะไปย่างกลับบ้านกันจ้ะพี่น้อง นี่แหละจาก ย่างจากอันโรงงานมาขึ้นรถเมล์จากโรงงานมาขึ้นรถเมล์ก็2 กิโลแล้วก็ลง รถเมล์ย่างเข้าบ้านก็2 กิโลจ้ะพี่น้องมื้อนึงก็ย่าง4 กิโลเนาะจ้ะเนาะ นี่ละจะไปไป นี่เห็นบ่ มันเป็นทางเกียนเด้อพี่น้อง หั่นละ ห้ามรถผ่าน ห้ามรถห้ามมอเตอร์ไซค์นั่นล่ะผ่านแต่ว่าคนย่างได้จ้ะพี่น้องนี่ล่ะทางเข้าบ้านข่อยพี่น้อง <laughs> ข่อยมาอยู่ประเทศเดนมาร์กเด้อนี่เด้อ นี่ล่ะย่ามข่อยกลับบ้านข่อยโตดำคีรีเพิ่นว่าอ้าวมึงไปเฮ็ดไฮ่อ้อยมึงไปอยู่เมืองนอกนี่ล่ะเมืองนอกพี่น้องจ้าเบิ่งเอาซอยกันเบิ่งเนี่ยบ่เคยเห็นบ่เคยเบิ่งกับเขากันมาเบิ่งจ้ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้มาดามนะเด้อจ้ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะพี่น้องจ้ามามาขอสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่งย่างไปนำกันจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้องอย่าเสียว่าขอยเว้าโพดโพเด้อ อันนี้ของจริงของจริงของแท้ ของแท้ของจริง มันจะพูนเนี่ย เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> โอ้ย แหมย่างกลับบ้านมื้อนี้ก็0 องศาเด้อพี่น้อง0 องศานะคะเมื่อคืนติดลบจ้ะ ตื่นขึ้นมาก็โอ้ย หิมะติดอันรถเลย ดีเอาว่าแม่นหิมะดอกมันอันมันฟอดมันเป็นน้ำแข็ง ดีนะแต่ได้ขูด ขูดออก บ่ได้ขูดเนาะเพราะว่าอันจอดไว้อันใน ข้างในซ่าน นี่ล่ะ มาดามก็ย่างสิละกิจวัตรประจำวันพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดว่าอันเขานาฮอดนี่ ทางถนนเส้นนี้กะ ผักมีซีใบก็เต็มนะพี่น้อง ถนน ผัก มีซีใบเพราะว่าอันแต่ อันคะน้าเนาะจ้ะเนาะ คะน้าฝรั่งแล้วก็ หญ้าหางม้า นี่ละ ขึ้นเต็มอยู่ในนี่ พ่อยังกระทาย พ่อยังกระทายเก็บอันเกี่ยวบรรยากาศ ของอันเมืองนอกต่างประเทศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันจ้ะ นี่ละเขาเจ้าว่าอัน ต่างประเทศ มันสิมีแต่ ตึกสูงๆจ้ะบ่แม่นจ้ะพี่น้องนี่ละนี่ละเอา บรรยากาศแท้ๆของแท้ๆนี่ละมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะ เนี่ยขอจะให้พี่ให้น้องเบิ่งนี่ ดอกไม้มันกำลังออกนี่ นี่กำลังตุ่มๆนี่เห็นบ่งามงามเด้อพี่น้องดอกสีขาวนี่นี่กำลังออกเต็มเลยนี่นี่ นี่เห็นบ่นี่มันกำลังออก เดี๋ยวถ้าเกิดมันเป็นดอกเป็นหยังมาดามสิมาถ่ายให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเบิ่งกันอีกจ้ะ นี่ อันนี้มันจะเป็นฤดู เนี่ยฤดูใบไม้ ผลิ ฤดูใบไม้ผลิเนาะจ้ะเนาะนี่ มันกำลังสิออกเห็นว่าพี่น้องนี่ นี่ เบิ่งใกล้ๆนี่ มันกำลังสิออกเนี่ยเอ้ย นี่แม่นหมดแล้วนี่มีแต่ดอกไม้เด้พี่น้องนี่ ข้างๆสิอันนี้ก็โอ้ยเห็นนะ บ่มีใบบ่มีหยังเลยใบมันกำลังสิออกนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ โอ้ยสุดลูกหูลูกตาพี่น้อง สุดลูกหูลูกตาเบิ่งทางมาดามย่างมา เทิงเด้อ ย่ามมัน หน้าฮ้อน ทุกอย่างเลยพี่น้องถนนเส้นนี้ สิมีอันคะน้าฝรั่งสิมีอัน คะน้าฝรั่งแล้วก็ เอียงผักเสียนฝรั่ง แล้วก็หญ้าหางม้าจังซี้ โอ้ยสารพัดเลยพี่น้อง บ่วาดบ่ไหว กระดอกไม้ข้างทางนี่ก็แม่นหมดแล้วนี่นี่ นี่แหละจ้ะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องมาดามอัน เฮ็ดคลิปมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอันนี้ประเทศเดนมาร์กนะคะ ส่วนหนึ่งของประเทศเดนมาร์กค่ะ แล้วก็ มาดามไปเฮ็ดไปถ่ายในเมืองให้เบิ่งแล้วกะเนาะ สถานที่สำคัญของประเทศเดนมาร์กมาดามกะไปเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งแล้วจ้ะอันนี้เป็นหมู่บ้านที่มาดามอยู่เนาะเป็นหมู่บ้านที่มาดามอยู่นะ มาดามกะเนี่ยถ่ายมาให้พี่ให้น้องนี่เบิ่ง บ้านข่อยยังเหลียวบ่ทันได้เห็นดอกพี่น้องข่อยย่างบ่ทันได้ถึงครึ่งทางอยู่ <laughs> เบิ่งแล้วอย่าหัวขวัญข่อยเด้อพี่น้องเนี่ยอันนี้ <laughs> ประเทศเดนมาร์ก นี่แหละ ประเทศเดนมาร์กก็มีคือกันแบบนี้ โอ้ยบ่ได้แตกต่างจากบุรีรัมย์ขอนแก่นดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละเห็นบ่มันก็แค่ต่างถิ่นต่างภาษาแค่นั้นเอง ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือกันเบิดล่ะพี่น้อง ดินเดินเขาก็คือกันเบิดมีดินดำดินทรายดินเหนียว คือกันเบิด ถนนทางลูกรังอันทาง ยางมะตอย รถน้อยรถใหญ่คือกันเบิดมีเบิดล่ะพี่น้อง โอ้ยนกสองตัว นกสองตัวเฮี้ยงกันอยู่ หันละ เออนี่ แดดนะพี่น้องมีแดดแดดแต่แดดเย็นนะคะ0 องศาจ้ะพี่น้อง แดดเย็น ว่าขอสิปิดกล้องจ้ะขอสิปิดกล้องอัน สกอนพี่น้องเดี๋ยวไปหอด อัน ไก่สิหอดเที่ยงจัง ถ่ายให้เบิ่งใหม่อีก ได้เห็นบ่พี่น้อง หมู่บ้านข่อยเห็นดัน พอลิบลีลิบลีนี่เห็นบ่ เห็นพอลิบลีนี่ นี่ละจ้ะ อันนี้คือหมู่บ้านข่อยอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ใกล้ฮอดแล้ว ย่างต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ทางเข้าหมู่บ้านข่อย อันนี้หมู่บ้านข่อย อันนี้ชื่อหมู่บ้านข่อยนะคะ ชื่อแกลิว เจ้าสามารถย่างได้ เจ้าสามารถย่างได้แค่ 40 กิโลต่อชั่วโมงเด้อพี่น้อง ย่างเร็วกว่านี้บ่ได้เด้อ ถืกปรับถืกจับเด้อนี่ ย่างได้แค่ 40 กิโลต่อชั่วโมง เห็นบ่นี่ ค่ะ มาดามก็ย่างมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า แต่มาดามก็ขออนุญาตเข้าบ้าน อนุญาตเข้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ เข้าบ้านไปหากินข้าวกินน้ำจ้ะพี่น้อง ย่างมาก็จนหิว ตอนที่เลิกงานมาก็บ่ทันได้หิวคักปานนี้ดอก มาฮอดบ้านหิวสั่นแดดๆ แล้วพี่น้อง ขาก็สั่นละพี่น้อง นั่นล่ะ เนาะจ้ะเนาะ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ย่างมาฮอดบ้านแล้วเรียบร้อยกะ โอเค จั่งพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้กะส่ำนี้ล่ะค่ะ แดดแต่ว่าฮ้อน โอ้ย แดดคือจั่งฮ้อน แต่ว่าหนาว หนาวคัก เย็นคัก จ้ะ ลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ